好，接下来是幼儿园组的，有6位选手，1号选手文博，幼一甲班，啊，ถือป้ายดีๆนะ 文博。2号选手卢丽玲，幼一乙班，哦，很可爱。3号选手豆豆，幼二年级。4号选手平龙，幼三年级。
ครับเอาฟังนะครับอนุบาล เราเปลี่ยนแนวใหม่นะครับไม่เหมือนประถมนะครับอนุบาลเราจะโชว์รูปภาพนะครับเอาสาธิต ครับ อนุบาลนะครับสาธิตนะครับตัวนี้ นักเรียนครับเรามีรูปภาพตัวนี้นะเรามีรูปภาพตัวนี้ถ้าคุณครูก็หารูปภาพว่าต่อไปนี้รูปภาพนี้ภาษาอังกฤษว่าไงนักเรียน พวกเรายกก่อนนะยกให้สูงก่อนนะอย่าเพิ่งตอบนะลูกนะอย่าเพิ่งตอบนะครับให้ยกให้ถึงศีรษะนะถ้าสมมติว่าคุณครูก็โชว์อย่างนี้อยู่นะแล้วครูเขาบอกว่าพี่จับปุ๊บก็ได้ยกมือนะ
มา
เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมยังเตรียมพร้อมยังเตรียมพร้อมยังเตรียมพร้อมนะ ดูนี่นะดูที่คุณครูนะ ดูนะครับดูนะครับเอาตั้งเหรียญยกขึ้นครับยกด้านหลังก่อนยกด้านหลังก่อนยกด้านหลังก่อนอย่าเพิ่งปิดยกด้านหลังก่อน เอายกขึ้นก่อนครับ ยกขึ้นก่อนนะเอาทุกคนดูครับทุกคนดู
มา
ดู
มา มา มา
เอาหมายเลข3ครับตอบว่า
3号选手，请排计算。
ตอบว่า
对不对？
ตอบว่าเอาด้วยครับ เอาถามเลย เดี๋ยว ให้ดูป้าย อ้าวเดี๋ยวข้อถัดไปนะครับเดี๋ยวข้อถัดไปยังไม่ได้ยังไม่ได้เดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวข้อถัดไปครับเอาดูข้อที่เลยนะครับถือว่า ข้อที่หนึ่งยังไม่ได้นะ เอาเตรียมให้พร้อมครับเตรียมให้พร้อมดูรูปภาพครับดูรูปภาพนะดูรูปภาพนะ ดูรูปภาพ ดู ใช่ครับ
苹果对不对？对，苹果对了，来上来啊，下一步。
มา มาไข่เสี่ยว
คำต่อไปครับคำต่อไปครับ คำต่อไปเตรียมพร้อม
他回答很大声，牛，对了。
คำต่อไปครับคำต่อไปครับคุณครูครับคำต่อไป
มันเล็กเกินไป เล่นได้ไง
山竹对了。这是什么？他说是蝴蝶。
มันเด็กไป
大象，
ว่า
对。好，接下来，2、3。对不对，张伟老师？哦，芒果对了。好，再见。
โคตรขี้โกงเลย
เอาข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย ลงข้อสุดท้าย
鸭子对了。
เอาไปทิ้งหม้อเลยครับ หมดแล้วครับผมเดี๋ยวผู้จัดการมอบเลยครับผู้จัดการ นักเรียนครับนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนเข้าประจำที่ครับนักเรียนเข้าประจำที่นะครับ
幼儿园组
ทุกคนนะครับเข้าประจำที่ตัวเลยครับตรงนี้นะเดี๋ยวที่ตัวเองนะครับ เอาเรียนทุกคนที่อยู่ทุกส่วนของโรงเรียนนะครับ นะครับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าประจำที่นะครับ เดี๋ยวครูประจำชั้นดูนักเรียนนิดนึงครับ ทุกคนนะครับ
谢谢，谢谢。
ครับ
照相。
นักเรียนทุกคนเข้าประจำที่นะครับ ครับ
มันยังไม่แบบเล่นเกมไม่เป็นอ่ะมันยังเด็กไป
ครับ นักเรียนนะครับนักเรียนที่ได้ซองนะครับเดี๋ยวมอบให้ผู้ปกครองเลยนะครับข้างในมีเงินนะครับข้างในมีเงินนะครับ ข้างในมีเงินนะครับเดี๋ยวจะเป็นผู้ปกครองนะครับผู้ปกครอง